ต่อเพื่อความสุดของเราไปเลยเนี่ยมาเข้าให้เต็มขมับเลยแบบนี้โอ้โห เขาเรียกว่าเต็ดหย่อกันเลยทีเดียวนะอ่ะไปเอ๊ะมับเขาให้แล้ว วิกกี้หนึ่งโอ้ยสวยงามโอ้โหนี่แหละบอกเลยว่าเฟียวจริง บอกเขาให้เก้าเก้าสองศูนย์นะเปิดนี้เลขสวย
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งกันทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะครับมาจัดหนักจัดเต็มเกมคาบอยสาวของค่าย พี จี นะฮะวันนี้มาดูกันว่าจะเฟี้ยวหรือเปล่าไปลุยกันเลยละกันนะไม่พูดเยอะใส่ให้ยับเอาเรียบร้อยครับผมมาอย่างไวฮะเจ๊แกสุดจัดฮะวันนี้ได้ข่าวมาว่าแกกำลังมานะช่วงนี้กำลังปังนะเออมาจัดซะหน่อยมีคนขอเข้ามาหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ที่รู้มีคนส่งมาให้ดูว่า สุดนะเกมนี้มาจัดบ้างขอให้สุดบ้างก็พอโบะเขาให้อะ หมาบเขาให้แล้ว ไหลอยู่สวยงามฮะแล้วเคหนึ่งอุ้ย ไม่มาแต่ว่าไม่เป็นไรฮะสวยๆเลย เออ มาจัดบ้างแล้วนะขอสุดบ้างนะ อ่ะ สวยงามซ้อนไปซ้อนไปยังไง scatter หนึ่ง โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่เป็นไรครับเราก็ใส่กันต่อนะบอกเลยเราใส่กันต่อแน่นอนเอาให้จุกๆกันไปเลย สวยงามฮะบอกเขาให้แล้วไม่ไหลอีกแล้วครับสามหมุนสุดท้ายฮะจังหวะนี้สวยงามไหม ไม่เท่าไหร่นะสองหมุนนะ หนึ่งหมุน แล้วก็ไหลอยู่ สวยงามครับหมวกหนึ่งมาไหมโอ้โหหมวกหนึ่งไม่มามาให้เราอยากได้ซะงั้นนะ อ่า โอเคครับจบออกมาพอใช้ได้นะแต่ว่าไม่ถือว่าสุดมากเราก็ใส่ต่อเพื่อความสุดของเราไปเลยเนี่ยมาเข้าให้เต็มขมับเลยแบบนี้โอ้โห เขาเรียกว่าเต็ดหย่อกันเลยทีเดียวนะอ่ะไปครับขยับแล้วใส่ต่อเลยละกันนะ เออผมว่ามันต้องแจ้งเกิดวันนี้แหละอาเจ๊แกมาดีขนาดนี้ โบะเขาให้โอ้ยนึกว่าขวดมาขวดแถวหนึ่งจะมานะโบะเฉย นี่แล้วไหลไป โบะเขาให้โอ้โห ทำได้ดีฮะขออีกสัก หนึ่งบิ๊กสวยๆได้ไหม เออเอาเรียบร้อยครับบิ๊กไม่มาแต่ฟรีมาก่อนฮะ โอ้โห จบรอบนี้ก็บอกเลยว่านี่ครับผมใครจะอยู่ก็อยู่ฮะไกโปครับบอกเลยอ่ะ มาเปิดด้วยการว่าวแบบนี้อาเจ๊จะเหลี่ยมใส่หรือเปล่า เจ็ดหมุนฮะ มับเข้าให้แล้ว โอ้โห ไป ห้าหมุน โอ้โห โอเคได้อยู่ตัวเอะมับเขาให้แล้ว วิกกี้หนึ่งโอ้ยสวยงามโอ้โหนี่แหละบอกเลยว่าเฟียวจริง โบกเขาให้เก้าเก้าสองศูนย์นะเปิดนี้เลขสวย ไปฮะ โบกเขาให้แล้วตัวเอแน่นๆไปมา โอ้โห ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ยังไงมีอีกสักนิดสักหน่อยไหม โอ้โห ไม่เป็นไรฮะจบออกมาแบบสวยๆเลยนะฮะเปิดนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ